เบื่อไหมกับการใช้เวลาทั้งวันไปกับการหาลูกค้าที่ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ ส่งข้อความไปเป็นร้อยๆ แต่เงียบกริบ กว่าจะตอบคำถามลูกค้าแต่ละคนก็หมดเวลาไปเยอะ แล้วถ้ามีผู้ช่วยอัจฉริยะที่ทำงานแทนคุณได้ล่ะ เราขอแนะนำ AI สำหรับงานขายเชิงรุก ผู้ช่วยที่จะเปลี่ยนเกมการขายของคุณ ช่วยทำหน้าที่นักสืบดิจิตอลออกค้นหาลูกค้าที่มีความต้องการตรงกับธุรกิจของคุณบนโลกออนไลน์ จากนั้นก็ส่งข้อเสนอที่ใช่ ตรงไปหาลูกค้าที่ต้องการโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นทาง Inbox บน Facebook อีเมล หรือแม้แต่บนเว็บไซต์ของลูกค้า ไม่เพียงเท่านั้น AI ของเราสามารถสนทนาและตอบคำถามเบื้องต้นแทนคุณได้ทันที ทำให้ลูกค้าไม่รู้สึกต้องรอนาน และเมื่อลูกค้าคนไหนสนใจมากเป็นพิเศษ AI จะส่งรายงานแจ้งเตือนคุณ เพื่อให้คุณเข้าไปปิดการขายได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาหาลูกค้า ไม่ต้องเสียเวลานั่งตอบคำถามเดิมๆ ให้ AI ของเราทำงานหนักแทนคุณ เปลี่ยนธุรกิจให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ลองใช้เวอร์ชันเบต้าได้แล้ววันนี้ ในราคาเริ่มต้นเพียง 500 บาทต่อปี AI สำหรับงานขายเชิงรุก ตัวช่วยที่ทุกธุรกิจต้องมี